สวัสดีคนเลยนะครับ เจมาเจ เจมาแล้ว อ้าวอะไรเนี่ยไปไหนเนี่ย พี่สวัสดีสวัสดีพี่
ว้า ยโอ้ยน้องค่อยมันไปไหนอะมีอะไรอยู่บนหัวด้วยอะ
อืมเอาพี่เพชรล่ะ
ฮะนี่นี่เก้เก้เก้เห็นไหม
พี่เพชรสวัสดีครับ
ครับ
เอ้า
สวัสดีค่ะ
เฝ้าหน้าห้องไงเนาะเนี่ย
โอ้ยเอ้ยเจ้าก็มีลูกหลายแค่
โน้ยมันนอนเฝ้าทั้งคืน
เหรอ
หลายหลายลูกค่อยอะเมื่อคืนมันนอนใต้นั่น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 ้นั่น
อืม โอ เข้าห้องแล้ว
เอาห้องเอาห้องอย่ายุ่งกับมันชีวิต
โอ
เมื่อคืนน้อนใต้นั้นอ่ะเออ
เรียบร้อย โอ้
เออ ที่อยู่ส่วนตัว มีที่อยู่ส่วนตัวอย่าไปยุ่งคนออกมาทักทายเฉยๆเข้าไปนอนต่อ
ย โอ้โห ออกมาให้ดูเฉยๆเออ
เออ ออกมารับแขก เอาไอ้ขยับรถหน่อย
เอาวันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนั่นน้านายว่าไงพนายไปกี่โมงเนี่ย
เที่ยงเจอกันที่นู่น
เที่ยงผมมันเที่ยงเนี่ยกินข้าวก่อนไอ้ไอ้นี่
ใช่
อื
เที่ยง
ม
ฮัลโหล
นี
เอ้ยกระดิกหางเลย
่
วันนี้เราจะไปนอนไหมหรือเราจะกลับ
โอ่งมีเพื่อนแล้ว
โอ้มีเพื่อนแล้วสามใบหึ
โอ้มีเพื่อนแล้วสามสลึงพอดีไง
เออสามตะลึง
สามสามองค์ไง
ไปนอนนู่นป่ะนอนนี่แหละนอนบ้านเรานี่ก็แหละ
บ้านเรานี่แหละ
อืม
นอนบ้านเราบ่
อืม
อ่านอนบ้านเราก็นอนบ้านเรา
นอนบ้านเรา
ทนายถามมาว่าเจ้าจะมีอะไรแสดงเป็นพิเศษ ตีลังกาโชว์
มีอะไร
ไหน
แต่พี่นกพี่นกหายดีนะพี่นกเอ้ยเขาลงกันเลยกินข้าวป่ะกินข้าวไปแล้วคอยลงกันเลย
เอาไป
เจ็บเจ็บคอเมื่อวานเนี่ยสยกทำแข็ง
นี่ค่ะดีกว่า
โอ้
เอซี่สวัสดี
บอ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 
สวัสดี
สวัสดี
กินข้าวแล้ววะเอ้ย
สวัสดีบ่าวเวีย
โอ้ยยังน่ะเอ้ยยังน่ะโอ้ยคักแท้อือหือดอมอันนี้แล้วบ่เอ้ย
เขาจะไปกินสมน้ำเด้
คืออยู่เด้
มาเห็นงานน้องสมสมเด้อ
อืมได้มาขึ้นรับฟันดีบ่
สวดมนต์ร้อยแปดจบ
โอ้โหซิมึงนะน้ำลายแตกได้เนี่ย <laughs> ยั่วน้ำลายแตกได้ไหม
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
เรียนแพทอง ฉันพวกฉันแพทอง
อ๋อ
อื้อหือ
โอ้ยทำไมกล้องค่อยมืดจังเนาะ
อือหือ
เฮ้อคืออย่างอยู่นี่
ฮะ
ไปยังเฮ้ยทำไมกล้องค่อยมืดจัง
ออกมาออกมา
เออ เป็นยังว่ากล้องเนี่ย
อืม
ป้าดถ่ายตั้งนาน กล้องคือมืดแท้
คือท่าอย่างเกาะ
คือเปิดคือเปิดแฟลชไว้
จักแล้ว
อ้ายเผ็ด
อ้ายอะไรนะเดี๋ยวที่ทำอะไร
อืม
ชิม
โทรศัพท์มาแล้ว
ชิมเดี๋ยวค่อยชิมค่อยกินแกงเคี่ยวมาดิเคซี่
โอเคค่อยจะขัดไว้
น้องไว้ไปคุณมืด
ฮัลโหลอ้ายบ่
ฮัลโหลสองโหลสามสิบสี่
ของใคร
อยู่ไสนี่คิดฮอดจ้า
อ่ะ
ได้ไหม
ใครโทรมาหา
ใช่ไหมไง
อืม
เต็มตาลเนาะ
ถ่ายคลิปไหมจะเอาตังค์แจก
หืม
ถ่ายเด้อผมให้ลูกพิน
เอาอยากกินข้าวกันดีกว่ากินข้าวหรือไม่
มา เอาตังค์มาแจก
แจกแล้วแจกพี่แจกแล้วครอบครัวละห้าร้อยของเจ้าอยู่กับพี่เพชรแล้ว
อ่ะโอมแล้วกูค่อย
อ้าว
สวัสดีจ้า มามานั่งเลยครูติวโอเคพี่เคกินแล้ว
โอ่งมาจากใครพี่เบียร์
โอ่งป้าแดง
โอ่งมาแดงไหนจะคะ
อ่ะ
ผู้ใดโทรหาค่อยเด
มา
้
ห้าร้อย
อืม
ไอ้เอา
จากคุณแม่ยุพิน
โอ้ มอบได้กันเลย
ทางบ้านพี่นาได้แล้ว
เอาคือหลายแท่เนี่ย
เอาไปแจก
แจกใครไปที่เนี่ย
ดีเดย์
เอ็มพี่นัทไม่ได้ต้มเป็ด
อ๋อ
แล้วก็อดิศรพี่หนูนา
หรือย่างเป็ดให้เจ้านะ เพราะว่าเจ้าไม่รับเด้อ
อ๋อพี่มาด้วยป่ะ โอเค
นี่เดีย
น้องเวีย
ไม่ทันไม่ทัน
อันนี้ดีเดย์
เพราะว่าไม่บอกล่วง
ดีเด
อันนี้อดิศร
หน้าว่าจะเอาหรือไม่เอา
ไอสอน
นี่พี่หนูนา
โอเค
เพราะว่าเจ้า อืมเพราะเจ้าบอก
เอาค่อยได้แล้ว
เอาเอ้ยเจ้าบ่ได้ไปนำบ่มื้อนี้
โอเค
ไป
อืม อืม
โอเค เป็นคนแจกให้นะ
อืมเดี๋ยวได้แล้วเอาไปซื้อของไปถวายพระแล้วเอามาคือเดี๋ยวมานั่ง
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอาหรือยังไง เพราะว่านั้นเจ้าบอกว่าไม่กินเป็ดมันผิดกัน ก็เลย
โอเคทุกคนนะฮะก็กินข้าวกันนะครับ
อืม ค่อยก็เลยบ่ได้
นี่
มาเลยเกซี่โอ้รับส่งกระต่ายมาเลยนะคะ
ทำ ต้มบ่ทันด้วยล่ะถ้าต้มถ้าถ้าต้มอ่ะ ต้มทัน ถ้าย่างย่างไม่ทัน
ทุกคนกินข้าวด้วยกันนะครับ ถึงแล้วเด้อ
พะโล้ไงเป็นพะโล้
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ